ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ครับขออนุโมทนาบุญนะ ที่หนึ่งนะครับอนุโม
ลำดับที่หนึ่งนะคะ คุณวราพรเสถียรพิมลต่อไปนะคะก็
ครับอนุโมทนา
คุณกอบแก้วจันทสอนค่ะ
ครับอนุโมทนาบุญนะครับกับคุณจารุนันท์ประสงค์ไลเลิศกุลครับคุณสุขใจศิลปะชัยนะครับคุณวุฒิชัยกัน
คุณกิติพันธ์ก่อสุวรรณานนท์ค่ะ
ครับอนุโมทนาบุญนะครับกับคุณนะครับชา ชาคริยาปิปินธนทองคำดานิตาลิมาทัน คุณธนัยนันท์ชยุทธพงษ์ภักดีครับ
ค่ะแล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะบริษัทนิวโทรมิจำกัดค่ะ
สีค่ะ
อนุโมทนาบุญกับคุณวันเพ็ญโมบุญดานะครับคุณสุทธิมาคงจิต
บ้านเรานะคะแล้วก็คุณนัสราประชุมโสค่ะ
ครับอนุโมทนาบุญกับคุณสมชายหานบรรจงครับ นะครับในการสร้างองค์พระยาวาสุกีท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพสามารถแจ้ง
อนุโมทนาบุญนะคะ
ต่อบารมี
ความประสงค์นะครับอุณาโลมในวันนี้จะเป็นอุณาโลมใน
นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพต่อยอดบุญต่อยอดบารมีตามกำลังศรัทธาวันนี้จะมีนางฟ้านางอัปสรนะครับสวยงามอย่างยิ่งนะครับได้อัญเชิญอุณาโลมขอพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ปรารถนาปัจจัยร่วมทำบุญให้วางในพานได้เลยนะครับเดี๋ยวทาง
แบบเยอะหน่อยนะคะก็สิบใบนะคะหกสิบล้านไปเลยค่ะ
และวันนี้นะครับระหว่างที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญในการต่อยอดบุญยอดบารมี
โชคให้กับทุกท่าน
นะครับสำหรับท่าน ที่อยากจะขอเสี่ยงโชคนะครับวันนี้มีสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากกองสลากโดยตรงนี้นะครับ
สำหรับวัน
อ่านะครับก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชุดห้าใบนะครับมีสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดห้าใบนะครับมาให้ทุกท่านนะครับ
นะคะอยากจะบอกว่านะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลในมือคุณบิ๊กนะคะก็จะเป็นในส่วนของเลขมงคลนะคะที่ถูกโฉลกกับท่านใดนะคะอาจจะได้เขาเรียกว่า
เขาบอกว่า
ใน
รางวัลใหญ่
เอ่อนะฮะชุด
และนะคะก็สุดท้ายใช่ไหมคะ ห้า ห้าศูนย์สี่สองเก้า
นะครับอ่านนะครับตัวเลขนะครับให้กับทุกท่านนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้น
ห้าห้า
ทุกท่านครับยกมือได้เลยนะครับ
นะครับมีเพียงแค่ครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทร่วมทำบุญกับทางเทวาลัยศิวะมหาเทพขอนแก่นครับมีไหมครับในชุดแรกนี้ แปดแปดสามเจ็ดเก้าหกครับในชุดที่สองครับ ชุดที่สามนะครับห้าสองแปดเก้า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสส่งมอบรางวัลที่หนึ่งนะคะให้กับ
แรกก็ได้โชคไป
สาธุชนนะคะที่มา
นะครับก็เทวาลัยให้จริงๆนะครับนะครับที่นี่ให้จริงๆพระแม่ให้
ที่สวยงามนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าความอิ่มเอมใจกันแบบนี้นะคะและที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะบอกเลยว่าเป็นสีสันนะคะของงานนะคะก็คือนางสาลีนะคะทั้งหมดนะคะในงานนี้ค่ะมันเป็นสีสันเป็นแบบความสวยงามจากการตานะคะ
ก็ ถ้าอยากจะได้บรรยากาศ
แบบนี้ค่ะต้องมาที่เทวาลัยขอน
โอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยเห็นไหมนี่คือแรงศรัทธาเห็นไหมฮะนี่คือแรงศรัทธา
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ต่อไปแรงศรัทธาใหญ่มาแสดงพลังบุญช่วยกันนะครับชุดนี้นะครับแปดแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอาจารย์นาถครับ
ขอ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครั้งที่หนึ่งครับพันหกร้อยบาทครับ
หนึ่งพันหกร้อยค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับ คุณพรพอดีไฟสองตา
หนึ่งพันหกร้อยบาทครั้งที่หนึ่ง
ครับคุณพรจากบ้าน
สุดในปีนี้นะคิดไม่ถึงเลยว่าจะ
วันนี้นะ
ได้ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตได้ประดิษฐานก็ที่หน้ากองไฟนี้ ทุกๆวันจันทร์ตรงนี้จะนั่งบูชาแด่องค์มหาสัตดา และอัญเชิญเหล่าองค์ทวยเทพแสนโกฏจักรวาล ลงมาเพื่อรับการบูชาจากพวกเรา นะชื่อของท่านทั้งหลายทั้งห้าสิบเก้ากองบุญจะได้สถิตสถาพร ไว้ณมหาเทวาลัยแห่งนี้ตราบชั่วลูกชั่วหลาน ต่อไปพวกเราก็จะได้เป็นคนโบราณ ที่ลูกหลานมันไม่เห็น นะเขาไม่เห็นแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนโบราณได้สร้างเอาไว้ นะพวกเราอีกไม่กี่ปีก็จะได้เป็นคนโบราณที่ลูกหลานได้มาเห็น วันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีของพวกท่านแล้ว ห้าสิบเก้าวงตระกูลจะได้จารึกไว้ในแผ่นดินจารึกไว้ตราบชั่วนิจนิรันดร ขอพรจากองค์วาสุกีเจ้า มหายสัตตาแห่งมหาสัตยะ ขอมหาบารมีอันยิ่งใหญ่แห่งองค์มหาวาสุกียติโอการติติสัตตายังโลกมนุษย์มหาองค์การแห่งมหาสัตตะ โอมมาอุมะเทวสัจจะบังเกิดณบัดนี้เถิด โอ
ตอนนี้นะครับก็จะให้
นะครับจากคุณ
ห้าพันหกร้อย
นะครับลายนามที่บาบาได้
ยอดนะคะ ห้าพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
นะครับ จับขึ้นมาก็คือผู้ทรงเกียรติที่ได้นะครับติดในราตรีนี้
ยอดอุณาโลมนะคะ
ขอให้ท่านนะได้บุญบารมีอันสูงส่ง และผู้ที่ ไม่ได้ตรงนี้ก็ขอให้ออกมาพร้อมกันเนาะออกมาพร้อมกัน
ทุกท่านจะได้ยืนในการอธิษฐานจิตนะครับร่วมด้วยกันแต่ว่าผู้อัญเชิญในคืนนี้จะเป็น
หน้าสิบเอ็ด
หนึ่ง หนึ่งท่านนะครับ
คุณอาภากร รัตนาสันนะครับเป็นผู้ได้รับเกียรติในการติดมหาอุณาโลมแห่งองค์มหาสัตดาในค่ำคืนนี้ห้าหนึ่งขอองค์มหาสัตดา ประทานพรแก่นางเถิดสัตยติการติติอสัตยะยังโลกมนุษย์ณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า บิ๊กบิ๊กเอ้ย
ติดดังดวงตาที่ขององค์พระศิวะมหาเทพพร้อมกับท่านบาบาโกเฮและอาจารย์นาถนพุทธทุกท่านลุกขึ้นยืนครับร่วมกันนะครับในการ ติดอุณาโลมในวันนี้ครับ
เรียกได้ว่านะคะเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็
นะด้วยบุญกุศล ที่วันนี้ ลูกได้ติดอุณาโลม ขององค์มหาสัตดาเจ้า ขอบุญกุศลนี้ จงส่งผลให้ลูก เป็นผู้เจริญในธรรม มีปัญญาญาณ แก้ไขสถานการณ์ ไม่ว่า จะเป็น ทางโลกก็ดี ทางธรรมก็ดี ขอปัญญานี้จงบังเกิดแก่ลูก ขอพระองค์มีเมตตา ขอพระองค์ประทานพร ขอความสว่างไสว ไม่ว่าภพนี้ ภพใดก็ตาม ขอลูก ได้เกิด ใน ศาสนาแห่งพระองค์ และได้เข้าใกล้ฝ่าบาทพระองค์ มากที่สุด เท่าที่พระองค์จะมีมีเมตตาต่อลูก ขอองค์พระศิวะเจ้าประทานพรแก่ลูกด้วยเถิด สาธุ ขอให้เราจับจับตรงดวงตานี้แล้วก็ส่งให้บาบานะอาจารย์ได้อธิษฐานและ
ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกับเจ้าภาพนะครับและเจ้าภาพทุกท่านนะครับก็จะได้ ส่งจิตส่งใจนะครับแรงอธิษฐานจิตทุกท่านนะครับผ่านยังตัวแทนของเจ้าภาพนะครับ นำติดยังดวงตาที่สามขององค์พระศิวะมหาเทพในราตรีนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก้า นาทีครับ ประทัดชุดที่หนึ่ง ประทัดชุดที่หนึ่ง
มหายาอุกายติการ ยาสตาอุปการติติยสตาอุกายติการติยสตารตยาโอมติการตยาสตาอุปการติติยสตาอุกายติกายา
ศิวะสังกรจงเจริญเจ ศิวะสังกรจงเจริญ ศิวะสังกรจงเจริญ
ยติอุกรติยสตาอุกายสัตยา
ทุกท่าน นะครับสรรเสริญพระองค์ด้วยคำว่าเจพร้อมๆกันนะครับ ศิวะสังกรจงเจริญ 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 ศิวะสังกรจงเจริญลำดับต่อไปนะครับอาจารย์นาฏนะครับก็จะนะครับได้ นำนะครับผงเจิมนะครับในการเจิมนะครับองค์พระยาวาสุกรีนะครับในลำดับต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นพิธีกรรมอันสำคัญและเป็นมงคลยิ่งนะครับสำหรับเจ้าภาพทุกท่านนะครับ และวันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ตัวแทนของเจ้าภาพนะครับ
อธิษฐานสองข้อ อธิษฐานอะไรก็ได้สองข้อมหาสัตตโอกายสิทธิโอการติยสัตตโอมมหาติองค์การยสัตยะโอกายสัตยา น้ำหอมอ๋อ ขอให้เฮงขอให้รวย
และขณะนี้นะครับอาจารย์นาถนะครับได้ตั้งจิตนะครับในการ อัญเชิญมหายานบารมีแห่งองค์พระยาวาสุกรีนะครับ และก็ได้ทรงเจิมนะครับได้เจิมนะครับให้กับองค์พระยาวาสุกรีสว่างเป็นสิริมงคลด้วยมหายานบารมีครับ พี่ดาวครับพระยาวาสุกรีมีพวงมาลัยอีกไหม พวงยาว ครับและอาจารย์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ประกาศนะครับสำหรับ
หอมนะคะเป็นน้ำหอมแบบกลิ่นไทยๆนะคะ
นะครับ
วันนี้ก็บอกได้เลยว่ามาบวงสรวงกันที่นี่เลย ขอให้นะคะธุรกิจน้ำหอมนะคะของพี่หญิงค่ะเจริญรุ่งเรืองนะคะติดตลาดแล้วก็ลูกค้านะคะสั่งออเดอร์มารัวๆปังๆนะคะ